จ้ะ
รู้ไหม
จ้ะ
ไป
ไปไปจ้ะไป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 
ฉันไปด้วยพี่โป๊
ตามกูมาตามกูมึงตามกูมา อ่ะหยุดทำไมพี่
กูพูดไม่ฟังได้ไงเนี่ยโพ
ฟัง
กูไม่ใช่เพื่อนเล่นกูไม่มีเวลาคุยกับมึง
เข้าใจ
ฮะกูบอกกับมึงขึ้นฟ้าแหละเพราะมึงเป็นผู้ชายแต่ผู้หญิงอีพึงมันขึ้นฟ้าไม่ได้ไอ้พึงมันจะไปไหนเนี่ย
จ้ะ อี อ่ะละพึงแกบอกว่าละพึงไปกับแกไม่ได้
เออ
แต่ละพึงไม่ได้ไปกับแกมันไปกับฉัน
มันไปกับมึง
เออฉันไปกับแก
เออทำไมกูคิดไม่ได้ไป
เออ ไม่งงแกงงหรือเปล่าเนี่ย
ไปเร็ว
ขยันเดินเนาะ
ไอ้พึ่งอีกแล้วไอ้พึ่ง มึงมาทำไมเนี่ย
เอ้าแกแกพูดไม่รู้เรื่องหรือไง
มึงก็พูดไม่รู้เรื่อง
แกไม่รู้เรื่อง
ฮะ
แกบอกละพึงไปกับแกไม่ได้ ละพึงไม่ได้ไปกับแกละพึงไปกับฉันฉันไปกับแก
เออเว้ย
เดินอีกแล้ว
อุ้ยหา
พึ่งอีกแล้วไอ้พึ่ง
พี่เมือง
มึงมาอีกแล้วอะโอ
ละพึงมัน ละ
้
เอาเป็นว่า
พึงไม่ได้ไปกับแก
เอาเป็นว่าฉันไม่ไปแล้วดีกว่าพี่
ไปไป
แต่ฉันรอฉันรออยู่ข้างนอกก็ได้จ้ะ
ไปกับฉัน
ไอ้งี้พึงมึงอยากไปขึ้นฟ้าจริงๆใช่ไหมแต่มึงขึ้นฟ้าไม่ได้แต่มึง
ฉันอยากไปจ้ะ
เออ
ชมบุญบารมีอยู่ห่างๆได้
จ้ะ
อ่า
รู้ไหม
เดี๋ยวฉันฉันรอข้าง
อ่า
แต่ถ้าองค์ราชบุตรราชสารเห็นมึง
นอกจ้ะพี่
กูตาย มึงก็ตาย
จ้าจ้าจ้า
โดนตัดทุกหัวเลย
จ้าอุ้ย
มึงอย่าให้กูเดือดร้อนเลยพึงนะ
จ้ะพี่
จ้า
รู้ไหม
จ้ะ
ไป
จ้า ดาพระพา